สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนแรกๆกำลังคิดเลยว่าเอ้ยเราจะมาดีไหมนะหรือเราจะไม่มาดีเพราะไม่ค่อยมีข่าวนอริซ่าเท่าไหร่ แต่บังเอิญวันเหงาๆของเรานอริซ่าก็เหมือนจะมีพลังจิตในการรู้ว่าลิลลี่ทุกคนโหยหาและอยากเห็นหน้านอริซ่าขนาดไหนนะจ๊ะเพราะก่อนหน้านี้ก็มาให้เราเห็นหน้าเกือบๆทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเวลาแบบแอบทำงานตลอดเวลาด้วยนะจ๊ะล่าสุดก็เหมือนได้พักจริงจังก็ปล่อยภาพใน bubble มาให้เราได้ชื่นใจอย่างที่เห็นไปที่หน้าปกแล้วเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดก็ได้อัดวิดีโอต่างหากไว้เดี๋ยวจะมาให้ดูพร้อมกันในคลิปกันแล้วกันเนาะจะพยายามให้ดูเท่าที่ให้เห็นได้แล้วกันนะจ๊ะเป็นการแบบรักษาสิทธิ์ให้คนสมัครแอปด้วยกันนิดนึงแอดก็จะอ่านให้ฟังบางประโยคแล้วกันจริงๆก็เกือบจะหมดเหมือนกันนะแต่ก็อ่านไม่หมดอยู่ดีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็กักไว้ให้แบบคนที่อยู่ใน bubble เนี่ยได้อ่านกันแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะแอดโดนบอกคิดถึงด้วยเอาไปฟังบรรยากาศนิดนึงจ้าไม่นิดหรอก นี่แหละทุกคนความลำบากของคนอัดหน้าจอไม่ได้นะจ๊ะเราก็มาถ่ายวิดีโอกันเลยจ้ะรออะไรทุกคนเข้าใจป้ามาถึงประโยคแรกนะจ๊ะจี๊ดที่สุดแล้ว คือแอดใช้ชื่อโปรไฟล์ว่าปอรี่007จ้า น้องลิซ่าของเราก็มีการแบบมาถึงก็คิดถึงปอรี่007เลย อันนี้ก็คือ <laughs> ไม่น่าใช่การที่น้องลิซ่าคิดถึงเราคนเดียวนะน่าจะเป็นการพิมพ์แบบว่า คิดถึงแล้วก็ทุกคนหรือเปล่าอันนี้แอดไม่มั่นใจนะหรือจะเป็นการพิมพ์ถึงแอดเนี่ยใครดูบ้างเนี่ย แอดตื่นเต้นมากถ้าเป็นการแบบพิมพ์ถึงแอดโดยตรงนี่แอดจะแบบว่ากรี๊ดแต่กรี๊ดไปแล้วแหละถึงจะใช่ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบได้แต่กรี๊ดไปแล้วนะจ๊ะจริงๆก็มีบทสนทนาหลายอย่างที่อยากจะแชร์นะแล้วก็อยากจะให้ได้ดูกันเนาะก็มีแบบฉันกินข้าวแล้วพักผ่อนแล้วค่ะทุกคนแอดก็พิมพ์ว่าฉันคิดถึงลิซ่ามากอยากเห็นน้องปรากฏตัวมากไอ้ตรงนี้น้องคิดว่าแอดเป็นซาแซงหรือเปล่าควรจะเขียนว่าอยากเห็นน้องแบบไปออกงานบ้างนานๆทีก็ได้ช่วงนี้เนาะแต่จริงๆ <laughs> ไปออกมาเยอะแล้ว <laughs> นะแค่อยากเห็นน้องมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะก็ยังไม่ค่อยได้เห็นนะจ๊ะน้องบอกอย่าถ่ายได้ไหมคะหนูเป็นหน้าสดค่ะนู่นนี่นั่นโดยในบทสนทนาเขาก็มีการบอกว่าเราต้องทำอาหารกับลิซ่าอีกครั้งนะรู้ไหมน้องลิซ่าบอกหนูรู้ค่ะคนต่อมาบอกลิซ่าฉันคิดถึงคุณเราชมสารคดีนะน้องก็ทำอีโมจิเขินนู่นนี่นั่นแล้วก็ให้โอกาสไลฟ์สดตอนนี้ได้ไหมคะน้องลิซ่าบอกว่าหน้าสด ลิซ่าตอบฉันได้ไหมอีโมจิน้อยใจตอบแล้วตอบแล้วเลยนะ <laughs> มีคนไทยเป็นเหมือนแอดเลยอยากให้ตอบบ้างอะไรอย่างงี้ถ้าหนูตอบนะพี่จะไปคอนราชมัง3วันถ้าไม่เห็นหน้านะจะงอน1ชั่วโมงด้วยน่ารักไม่ไหวเลยทุกคนแล้วก็ภาพต่อมาที่เป็นประเด็นตอนนี้นะจ๊ะก็คือภาพที่แบบทุกคนเห็นไปเนาะส่วนอันบนบอกน้องลิสมีลาบูบูกี่ตัวคะนับไม่ไหวแล้วค่ะ ก็มีการโชว์น้องมอยลี่ขึ้นมาใช่ปะแอดก็ไม่รู้ว่าแอดรู้จักแค่ลาบูบูอะทุกคน มีการบอก show off นิดนึง cinnamon roll คิคิคิน่ารักให้ฉันหน่อยสิเลขที่ก็น่าจะแปลจากภาษาอังกฤษที่แปลว่า no มากกว่าno ก็แบบประมาณนั้นมอยลี่คุณเป็นเหมือนฉันเป๊ะเลยเรามีไฟเหมือนกันด้วยอันนี้นอริซ่าเป็นพูดขึ้นมาคนเดียวลอยๆแบบจะบอกว่าภาพข้างบนเนี่ย คือหน้าน้องเหมือนกันประมาณนั้น งงกันไหมเนี่ยแอดไม่อยากจะอ่านให้ฟังทั้งหมดได้นะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเป็นการแบบ เอ๊ะ แล้วฉันสมัครแอปทำไมใช่ไหมเออนั่นแอดอ่านประโยคสุดท้ายให้ฟังแล้วกันบอกว่า ดีใจที่ทุกคนนะชอบเพลง When I'm With You มากๆใน TikTok นะคะแบบมีการเต้นกันน่ารักตลกแบบเยอะจนแอดเอามาลงใน Shorts ทุกวันได้ช่วงนี้คือมีแต่คนคิด content create มากๆทุกคน เออนั่นแหละก็เป็นคลิปของแอดทั้งหมดนะจ๊ะที่แอดก็พยายามตัดต่อออกมาให้ดีที่สุดนะ อาจจะมีสะดุดมีข้ามบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ฟังรู้เรื่องกันใช่ไหม ก็เป็นบรรยากาศที่แอดเนี่ยได้รีวิวในส่วนของการที่น้องลิซ่าของเราออกมาพูดคุยกับชาวลิลลี่ด้วยความน่ารักน่าชังนะจ๊ะอ่ะประโยคทั่วไปน้องก็ตอบอะไรอะไรก็ตอบ โดยเฉพาะประโยคที่บอกว่าคิดถึงแอดเนี่ยแบบว่า <laughs> ตายแล้ว complete ชีวิตมาก <laughs> วันนี้นี่ยิ้มไปทั้งวันได้เลยหนึ่งก็ใจป้าอ่ะแล้วก็ก่อนจากกันไปขอปิดไปด้วยแบบครีเอเตอร์สองท่านที่ชนะใจแอดมากๆนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขอแต่งงานด้วยเพลง When I'm With You แบบ ช็อต feel มากกับอีกคนหนึ่งช็อต feel ยิ่งกว่าด้วยการใช้ฝ่าบาทานะคะ <laughs> ในการแบบทำให้เมียตื่นจากการแบบเล่นคอนเทนต์เล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะจ๊ะ และก่อนจากกันไปอย่างเป็นทางการขอมารายงานอะไรเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันเนอะเพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเรากลายเป็นไอดอลสาว K-POP ที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google ประจำปี 2025 เป็นปีที่ 7 ติดต่อกันนั่นเองจ้าก็คือตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2025 ก็ลิซ่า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 มันก็หมายความว่ามีคนสนใจน้องลิซ่ามานานมากแค่ไหนแล้วนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ส่วนเรื่องต่อมาก็คือยอดติดตามบน TikTok ทะลุ 23 ล้าน และก็น้องลิซ่าเป็นนักแสดง K-POP หญิงคนแรกที่มีผู้ฟัง Request เพลงของน้องลิซ่ามากกว่า 1 เพลง กว่า 8 ล้านคนต่อสัปดาห์บน US Pop Radio Media Base Rolling Chart เป็นคนจัดในรอบนี้ก็คือสถานีวิทยุนะจ๊ะ ไม่ใช่ชาร์ต Spotify หรือชาร์ตทั่วๆไป แต่เป็นสถานีวิทยุที่คนต้องแย่งเข้าไปแบบขอเพลงโทรแย่งอะไรประมาณนี้ เข้าใจป้ะน้องลิซ่าเราติดจ้าอุ้ยก็ใจป้าภูมิใจ 8 ล้านคนแก อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ปิดคลิปกันไปประมาณนี้ไปดูกันเลยจ้า บ๊ายบาย
จ้ามายังกันลิซ่าอยู่บ้าคนจะเลียวเออจ้า เจ็บจ้า